อัปเดตโปรแกรมสนามกีฬาชนโคบ้านบ่อล้อในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยน้องจะเอาคู่เอกพิเศษมาให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะคะ โดยคู่นี้นะคะ เจอกันระหว่างโคโหนดเกียรตินำโชคนะคะ ไอ้สามแสนนะเจอกับโคโหนดขุนด่านปราการชลนะคะ โดยไอ้สามแสนนะเป็นโคของน้องอากาศชัยมนตรีนะคะ ส่วนตัวโคโหนดขุนด่านปราการชลนะคะ เป็นโคของน้องปกป้องค่ายโคสุประโชคบางขันนะคะ โดยคู่นี้มีค่าสินสอดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง เอ็ม นะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีช่องทางการรับชมถ่ายทอดสดนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ของน้องได้เลยค่ะพี่ๆจ๋าสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ตั้งแต่พรุ่งนี้เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ที่ช่องทีเด็ดวัวชนก็ได้นะคะพี่ๆจ๋าไปที่หน้าช่องของน้องได้เลยนะ ส่วนพี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปแล้วนะคะ ชอบตัวไหนชอบฝั่งไหนนะคะพี่ๆจ๋ายังไม่มีช่องทางลงทุนนะคะ ไปที่หน้าช่องของน้องได้เช่นเดียวกันเลยนะพี่ๆนะ มีช่องทางให้กับพี่ๆได้ลงทุนกันอยู่นะพี่ๆนะ หรือพี่ๆคนไหนสนใจเล่นวัวชนสดๆ ไปได้เลยพี่ๆจ๋าที่ แอท พี อาร์ แปดแปด นะ มีแอดด้านหน้านะคะ แอท พี อาร์ แปดแปด นะ มีแอดด้านหน้านะคะ มีกลุ่มเล่นวัวชนสดให้กับพี่ๆได้ลองเล่นกันด้วยนะพี่ๆนะ สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆจ๋าสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวของเราวันนี้นะ มีเสื้อสวยๆของครอบครัววัวชน วี ไอ พี ให้กับพี่ๆได้ไปใส่รับชมวัวกันเลยนะคะพี่ๆจ๋าใครที่อยู่ใกล้แบบสนามกีฬาชนโคก็ใส่เสื้อเท่ๆของเรานะคะ ไปที่สนามได้เลยนะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจนะคะพี่ๆจ๋าไปที่หน้าช่องของน้องได้เลยนะสำหรับวันนี้ขออนุญาตอัปเดตคู่เอกพิเศษของรายการไว้เพียงเท่านี้ก่อน ใครสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปที่หน้าช่องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ